ສະບາຍດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ນິກກະຊິໄປຫຼົກກ້າຮັບຈ້າງເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຂົາເຈົ້າຈ້າງນາໃກ້ໆກັບນານິກນີ້ແຫຼະເນາະ. ມື້ວານນີ້ນິກກະໄປດຳນາຮັບຈ້າງ ໄປດຳເຄິ່ງມື້ເນາະ. ວານນີ້ມັນແດດແຮງ ມື້ນີ້ກະໄປຫຼົກ ບໍ່ໄດ້ໄປແຕ່ເຊົ້າເນາະ ຊິໄປຕອນແລງ. ເຂົາເຈົ້າຈ້າງຄູ່5 ບາດເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼົກກ້າ. ໄຄແຕ່ແບບວ່າ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຈ້າງເປັນວັນ ເຂົາເຈົ້າຈ້າງເປັນມັດເອົາ. ຄັນຈ້າງເປັນວັນນະກະຄືຊິເມື່ອຍ ເພາະວ່າມັນແດດ ຝົນກໍຮອດບໍ່ຕົກຊ້ຳພີ່ນ້ອງ. ດຽວນິກຊິໄປຍ້າຍງົວ ແລ້ວກະຊິຍ່າງໄປເລີຍ ເພາະວ່ານາເພິ່ນກັບນານິກໃກ້ກັນເນາະ. ນິກຍັງມາຍ້າຍງົວເນາະພີ່ນ້ອງ ທັນໄດ້ໄປ ແມ່ເຂົາ ແມ່ເພິ່ນຍ່າງກ່ອນເລີຍ ແມ່ກັບນ້າໃພ້ ແລ້ວກະປ້າ. ແດດແຮງພີ່ນ້ອງ ມື້ວານນີ້ກະບັກແດດໜຶ່ງ. ນິກໄປດຳນາມື້ວານນີ້ໄດ້ແຕ່ເຄິ່ງມື້ນີ້ ໄປເອົາ ໄປດຳຕອນແລງເອົາ ແຕ່ກະຍັງແດດຄືເກົ່າເນາະ. ເຄິ່ງມື້ໄດ້ 100 ເນາະ ຢູ່ພີ້ເຂົາເຈົ້າຈ້າງວັນລະ 200. ຈັກຊິຫາຫຍັງພີ່ນ້ອງ ຢູ່ກະຢູ່ຊື່ໆ ເງິນກະຕ້ອງໃຊ້ຄູ່ມື້ເນາະ. ລາງເທື່ອບັດເບິດຫັ້ນ ຂໍແຕ່ແມ່ ນິກກະບໍ່ໄດ້ຫາເອງ. ຈັກຊິຫາຫຍັງຢູ່ບ້ານ ນິກກະຄິດຢາກລົງກຸງເທບຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮັດບັດຊ່ວງນີ້ກະມັນເພື່ອຊິໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນເດືອນສອງເດືອນເພື່ອຊິໄດ້ບັດ ກະບໍ່ມີເງິນເຮັດແດ່ເນາະ. ແຕ່ກະຫາໄປ ພໍເຫັດອອກກະຫາເຫັດຂາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຍັງຖ້າແມ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຫາເຫັດເລາະມາ. ນິກຍ່າງມາກ່ອນ ຮ້ອນແຮງ. ຫາກະຍ້າຍງົວແລ້ວ ແລ້ວກະຍ່າງມາລັດເພິ່ນທາງພີ້. ມື້ວານນີ້ນິກມາດຳນາໃນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຂົາເຈົ້າຫຼົກກ້າ ມື້ອື່ນເຂົາເຈົ້າກະຊິຈ້າງອີກ. ໄດ້ບໍ່ນ້າໃພ້ເຫັດນະ? ຮ້ອນອີ່ຫຼີ. ນີ້ໃສ່ເຫັດນະ
ບັກຂອດ ບັກດຳ.
ໂອ້ຍ ເຫັດຫຍັງນີ້ ເຫັດໄຂ່.
ເຫັດສາລະພັດ ໄຂ່ບໍ່ໄຂ່ເອົາໝົດ.
ຮ້ອນແລ້ວເດ້.
ຖາມຈັກໂມງເດ ຮອດບ່າຍແລ້ວ 2 ແລ້ວ.
ຈັກເດ້.
ເລີ່ມມາເຂົ້າລົງຊິມາໄດ້ແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ມາກໍບໍ່ກິນແຫຼະ.
ເອົາມາກໍບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວ ມື້ແລງຊິເຢັນ.
ລາວຢູ່ຖຽງລາວກໍມາແລ້ວວ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ຖຽງເຂົາເຈົ້າທາງນີ້.
ຜັກຄຸ ຜັກຄຸບໍ່ໄດ້ເທດ.
ເອີ ມັນຄືຕາຍກໍໜໍ່ໄມ້ເຂົາເຈົ້ານີ້ເນາະ.
ເອີ ຕາຍ <coughs> ໄດ້ຂີ້
ໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ຫວານ
<coughs> ໄມ້ບົງຫວານ <coughs> ເປັນຂີ້ຕາຍຈົນໝົດຈ້ະ.
ເຂົ້າເຂົາເຈົ້າກໍງາມ ຫົວບໍ່ມີຫຍ້າເນາະ.
มาแล้ว คืนสภาพแล้ว
คืนสภาพเลย บ่แม่นแฟน
นาก็บ่ได้เป็น นาก็หมดน้ำพอดี เออ พอดีแล้วกูสิเมือ
เส เส
เออ นี่สรุปมานี่หน่อย ไปตีมันให้นี้
กำลังสิลงหลกเนาะพี่น้อง เอ้า เอ้า หลานก็ได้ พากันหลิ้นอยู่ แดดอะลี
โอ้ย เอาโทรศัพท์ไปตากแดดบ่ปะ เป็นตาหน้าจอเสื่อมแท้ บ่เลย มันบ่ได้เสื่อมนะ
แดดแฮงพี่น้อง นี่ค่ะก็ได้หกมัด
กินกะลีคำว่าใส่ละ
เมื่อย พักผ่อน กะมันอยากห่างเนาะ ฮอด 10 แล้วนะพ่อจ้ะ
เออ แม่นค่ะ
ฮอด 10 แล้วจ้ะ
ได้ 14 ค่ะ
ว้า <laughs> เฮาทันได้ฮอด 10 ซ้ำ ฮ้อนอะลิ
ตัดสินใจละ
เขามีน้ำเปื้อน มีแต่หญ้า
นี่หลกเข้าไปทางใน ผมว่ามันยาว
รถของมันตีหญ้าค่ะนี่ มีแต่หญ้าอะไรก็อะไร
หญ้าหลาย
เอาไปเลยก็เอาสิ
หลกกล้ารับจ้างเนาะพี่น้อง แต่อันนี้เพิ่นก็จักสิตายฮ้อนแดด วันนี้เพิ่นนั่งอยู่ฮ่มเพิ่นหลกกล้าเหียนบาดนี่ นี่นี่นี่ นี่ค่ะ ยาวนี่
ก็ได้ 10 มัด
นี่บักนาน้อยว่าบ่ไปนะแม่ไปแล้วเนาะ
มันตีบ่อยากออก
บักดำไปไหม ออกไป ไปนอนเต็งยังเข่าคนน่ะบ่เบิ่ง ดำออกไหม
ดำ ดำ
ออกมา มึงดูนะมันหักแล้วกูเข่าคนน้อย นอนอยู่ข้างหน้าก็บ่นอนอีกได้
ฮ้องมาแล้วก็ไป ฮ้องมาแล้วก็ไป
ขยดได้สิได้ตีหัวเพิ่นนะฮะ
เมื่อย เมื่อย ยังวิ่งวิ่งอยู่ในแดดแฮงขนาดนั้น เมื่อนี่เจ็บหัวโลดได้นี่ มื้อนะฮะดำนาขึ้นนะ อันนี้
<coughs> มานั่งเกาแข้งเกาแขนอยู่หยอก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 
ค่ะ
นี่เด้ <laughs> บักดำเปิด อ้าปากเกาหยอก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 อยู่ จักเพิ่นคันอยู่ซั่น
มันบ่ที่ว่า แค่แบบว่า ลกไปแล้วแบบเป็นขี้ดินควันถ่วมๆ
เออ แนวนั้นแหละ มันนั่นตีง่าย เฮ็ดได้บัดพอบ่ ฮะ
มันอยากเตะยากนะพี่น้อง มันสูงแล้วแม่ดินนี่
มันเป็นก้อนเป็นหำอยู่
เอ๊ะ
น่ะ
สั่นนี่
ตัวสั้นตัวยาวมันหลุดติ จังว่าพี่ พี่ พี่
เดี๋ยวก็เอาให้มันพอหมาดก่อน มีแต่เอาไป
ในพ่อในหยังแวบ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 มา มาเอาหม่องนี่พม่า เพราะว่าตีบ่ออกป๊บไปจาก
ไผมาลกกาให้ชอบแล้วนะ
ซุ่มขาวดำหั่นติ
กะพออยู่ได้นี่นะครับ แต่ว่ามันอันนั้น เนี่ย เอานี่ได้หน่อย
เอาเลย กินแล้ว แกงหน่อไม้กลางเว็นมันก็แซ่บเลย คือว่าสิแกงแต่เช้า ผมยังบ่ได้แกงบ่ เออ ไปแล้วแม่นี่ไปกินแกงหน่อไม้
เมื่อพี่น้องนิกยาลกเลยเนาะ กะเพิ่นกะมันอยากเบิดเลย นิกได้แต่กะ 30 มัดนี่พี่น้อง คู่ 5 บาท 30 มัดกะ 75 บาทเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นยังลกอยู่กับป้า หญ้าหลาย จะได้จักมัดปะ เออ 26 ยังสี่ ได้แต่ 30 มาแล้ว เมื่อยแล้ว พอแล้วเมื่อย หญ้าก็บักหลาย เตะยากอีก ฮ้อน น้ำมันบ่มี มัน
มันอะไรเอามา
เย็นคือเฮาก็ให้แต่น้องเมื่อ
แม่จะได้จักมัดละ
30 ปลาย
30 ปลาย โอ้ย เมื่อยแล้วได้
เนี่ยจุ่มตัวนั้น ตัวยังซ้ำ
แม่นเว้าแล้วเขาเจ้าก็ยากเนาะ
ครึ้มฝนสิมา
ยากหยัง
ยากเลยค่ะ ขายแล้วดิ
ยากแบบใด เฮ็ดได้
อ้วนมาพี่อ้วน
ก็ยากว่าเราเมื่อแล้วบ่
เมื่อตั้งแต่มื้อ
เติ้น อย่าเฮ็ดมัน เติ้น เอาแล้วมันถืกเขาเจ้านะ มาพี่นะ มาพี่ ออน
ก็ดีคือกัน
ยังกินมันนะฮะ ยุงบ่
มันเป็นพดขึ้นเอง
จะเฮ็ดแนวใด โอ้ยเพิ่นอาย
บางอันปีนมาพี่เอ้ยปีนมาพี่ เอ้ย
มันขึ้นตลอดแล้วว่ามันเป็นอย่างเขาว่ามันเป็นผื่น
ปีนนะ
หมากนี่หมากแหงว่าคือหมากแหงมันยำเป่าให้มัน
มันคันบ่มันเจ็บ
เจ็บก็บ่เจ็บ
มันคันเด้เนาะ
เต้นอยู่ด้วย
มันคัน
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
ใส่แป้งให้กับบ่ได้อยู่
เต็มอยู่อีหยังแน่เต็มอยู่
หักบ่ลงบ่
ฮึ
ห่อนเด้
อากาศร้อนแหละขึ้นตลอดแบบนี้
คันว่าโพดก็บ่แม่นบ่ โพดก็คือสีแดงๆเนาะ
คันอาบน้ำส้มแล้วจังลง
คือหมากแหงนะมันยำคนให้
อาบน้ำส้มน่ะลง
อาบน้ำหมักเสื้อจังลง
เสียงพลมาเลยเนาะพี่น้องทางพวก สิ5 โมงยังเลยเด้ แม่นติพ้นน่ะคือบ่เห็นมาหอดจักเถื่อ เมื่อย เด้พอหาละมาผูกงวดแล้วลือน่ะไผ่บ่ใหญ่ผูกให้นะเห็นบักผัดแลนอยู่ น่ะไผ่บ่
ไอ้มันยังบ่ได้เมื่ออยู่
นี่เห็นบักผักแลนอยู่นะเพิ่นย้ายงัวผูกให้ไว้แล้ว
ผู้แห้งเด้อผู้ จ้ากะจ้ามันยังบ่เมื่ออยู่ มาเสน่ห์น้ำหน้าใหญ่เนี่ยกระบกบ่เลย
น้ำกูเห็นดำใส่คนมันตกใส่เขียนตกสมมติออกมาเบี้ยมันก็คงต้องคืองามเลย จะหยาเขา
เอาในหญ้าบ่ มันจากนั่งเนาะทอน
หยาล้านตัว
นั่นแหละจังหวะ
แม่กดสีขาวตัวหาบอกจะนะกดถ่ายรูปนะ
มันขึ้นมาแล้วมันแดง
มันอันนั้นมันโม
น้องไป
แดดหัก
นึ่งข้าวหน่อยเด้อ
ดำใส่แดดหักมันบ่ขึ้น
ทางหุงข้าวไว้นะ
อย่าดอกอยู่กับบอน
คนตกมากกว่าบ่มีนะ แต่ใจระหว่างอีก มันมีแต่หยา
เสื้อซะบัดแกะมัดแอวบาดนี่
ห้อยห้อยเลย
มีแต่หยาลูกหยาที่ได้คอยจำลูกหยาไปหยามากกูจักได้อยู่
มันห่มเลยแกะมาแล้ว
โอ้ยเย็นเด้บาดนี่
ฟ้าทำว่าหัวเขา
ไข้เลยบ่สบายนะ
สาวแล้ว
เศร้าเลยแม่ไข้อยู่บ่เป็นเฮิง
เออกบกบหน่อยนั่นน่ะ
แม่นบ่เอาแน่ๆ
นี่ไม่ใช่เลย
วางหันแม่ว่าขี้อัด
เขียดบ่แม่
จักแล้ว
หากะบ่ฮู้หากะตัวใหญ่เติบได้ก็บ่ใหญ่
เขียดให้ครบแล้วเบิ่ง
เอ้ยแมงมุม
ยังหา
กินข้าวปลา
กูมันไปพุ่นแล้วแม่
กายแล้ว
ได้หายพุ่นแล้ว
เอาฮอดไผพุ่นเลย ว้าวคือสิไว
ดูเฮานี่โดดด้วย
มาพี่
วางไหนเลย
อยู่ไสบาด โอ้ยเขียดอันนั้นดิ เขียดอันเขียดเหลืองๆน่ะเขียดขายาวๆตัวเหลืองๆน่ะ
เขียนเรื่องบอก
แม่นติเด้น่ะ
โอ้ยคันได้บัดนี้
ตัวลายๆ
ปลายกะปลายกะถือ คัน ฮ้อนเย็นอะลีเนาะขำมาเลย
มัน100ปลายแล้วบ่ ว่าแหละได้จักมัดค่ะ
โอ้ยได้กะ40มัด
นี่อีพอนกับ40กับ80ได้อีนิกเด้
30
นี่
110
110เลย มาใส่ของเงินเออบอนเท่าไหร่ นี่
เตะใส่ถุงเจ้าของเลย
เออ
ใส่ของเฮาอีก
บ้าอร่อยเลย
อีนิกเด้บัด ยังว่าแล้วมันบ่พอก็ยังว่าสิได้ไปซื้อกะ ต้นน่ะตกขี่ปัญญาบ่ได้
คะแนนมันอันนั้นดำตามนี่ก้อนค่ะมันเบิดแล้วก็
หักสิพ่ออยู่
ดำมืออื่นแล้วก็ดำตามมันนี่ก่อนแล้วก็ น่านมาสิมาแห้งก็ได้บาท
ผ่าดัง
แล้วก็คน
ผ่าดัง
มันก็ยังบ่ได้จุ
ฝนสิมาแล้ว
แล้วบานนี่แหละ
พอแล้วไหมเดี๋ยวเขาจะมาแต่หาเห็ด
ถ้าเจ้าบ่มาลกให้ก็บ่แล้ว
นี่มาเที่ยงเลยเนาะพี่น้อง นี่กะสีเมื่อบ้านเลยเนาะ คลิปนี้กะสิขอจบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย